You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
โอกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรูปภาพใน Garena นะครับนี่ครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันจะเป็นรูปภาพนี้ใช่ไหมให้คุณกดตรงเฟืองนะครับ นี่ครับ มันมีสี่หัวข้อนะ แล้วก็กดรูปแบบครับนี่ครับนี่ครับ มันจะมีอย่างนี้นะครับ คุณเลือกมาเลือกได้ทั้งหนึ่งนะนี่ผมเลือกรูปนี้กัน โอเค พอคุณเลือกหนึ่งนี่ครับ มันก็จะได้อย่างนี้เลยนี่รูปภาพอย่างนี้ที่คุณต้องการ นี่ครับ เปลี่ยนได้หลายแบบมากมากครับ นี่อย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้ นี่ครับ แต่มันต้องรอแป๊บนึงนะครับ มันเหมือนดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ นี่ โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มาดู ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ